ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้ข้อหนึ่ง ที่บุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อละธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์เหมือนโพชฌงค์เจ็ดนี้เลย โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉนคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ด อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมเป็นไปเพื่อละธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์เจ็ด อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อละธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์เป็นไฉน จักษุ เป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ เครื่องผูกเครื่องจองจำคือสังโยชน์เหล่านั้น ย่อมเกิดที่จักษุนี้ หู เป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ เครื่องผูกเครื่องจองจำ คือสังโยชน์เหล่านั้น ย่อมเกิดที่หูนี้ จมูก เป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ เครื่องผูกเครื่องจองจำ คือสังโยชน์เหล่านั้น ย่อมเกิดที่จมูกนี้ ลิ้น เป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ เครื่องผูกเครื่องจองจำ คือสังโยชน์เหล่านั้น ย่อมเกิดที่ลิ้นนี้ กายเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ เครื่องผูกเครื่องจองจำคือสังโยชน์เหล่านั้น ย่อมเกิดที่กายนี้ ใจเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ เครื่องผูกเครื่องจองจำคือสังโยชน์เหล่านั้น ย่อมเกิดที่ใจนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่า ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์